มาสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านโอ้ลม ลมแรงครับ วันนี้พา มาต่อนกเขาใหญ่นะครับในป่าภูเขา ก็สภาพไม้เป็นลานโล่งๆนะตรงเนี้ย แต่ว่าสายแล้วเหรอครับผม โน่นแต่ตีนเขาอยู่โน่นนะครับแต่ว่าอยู่ในภูเขามันไม่มีนกหรอก มันลงมาหากินในที่ลุ่มนี้นะครับ นี่ เสาไฟแรงสูงน่ากลัวนะครับไป เดี๋ยวจะขึ้นต้นเนี้ยต้นแต่เนี่ยใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ไปแอบ วันนี้เอาเป็น วันนี้เอาเป็นเจ้าไอ เจ้าอะไร อ่า อ๋อ วันนี้เอาเป็นเจ้าไมคอนครับมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไมคอนนี่เป็นนกต่อดินนะครับแต่ว่า เอาลงดินแล้วไม่ค่อยอยากจะขันเท่าไหร่ก็เลย เดี๋ยวเอามาเล่นพะเนียดซะเลยนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันถึงต้นแล้ว เดี๋ยวหากิ่งแล้วก็ลองดูยังไม่ได้ยินเสียงนกขันหรอกครับ แต่ว่าเดี๋ยวหากิ่งแล้วก็จะลองดู มีหรือเปล่ามีตัวหรือเปล่าใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับกับเจ้าไมคอน เดี๋ยวผมจะใช้ เอ่อเป็น พะเนียดนะครับไอ เป็นกล้องนะครับผมติดเข้าไปในพะเนียดนะครับ ติดเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่ตัวตนของไอ้ เจ้าไมคอนนะครับ กลัวกลัวกลัวกล้องอยู่ ขันดีครับอยู่ในกรง ลงดินก็กลัวคือมันกลัวป่าแหละเข้าใจอยู่ กลัวป่าแล้วก็กลัวเหยี่ยวลงดินอยู่บ้านนะฝึกเก่งครับพอมา เจอสถานการณ์จริงแล้วก็ ก็ขันบ้างไม่ขันบ้างครับนกดินถ้าขี้เกียจขันโยนหานก ป่าก็ ไม่ค่อย ได้ประสบความสำเร็จนะครับคือถ้ามาป่าภูเขานี่ คือสู้นกพะเนียดไม่ได้นะครับพูดถึงในการตำแหน่งขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับมันหาที่ลงค่อนข้างค่อนข้างยากแล้วดินมันก็แน่นนะครับอ่ะเดี๋ยวก็ลองดูเอาเป็น อ่าเจ้าไมคอนนะครับไมคอนนะครับ ขึ้นต้นนี้แหละ ก็ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับลองเช็คดูก่อนถ้ามีก็น่าจะได้สู้กันสักตั้งหนึ่งเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันครับเดี๋ยวกล้องติดใน พะเนียดก่อนนะครับจะได้เห็นลีลาการเล่นของ เจ้าไอ้ ไมคอนนะครับอ่ะ มาก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยว ขึ้นกันเลยกับเจ้าไมคอน ลุ้นกันจะมีนกป่ามาร่วมหรือเปล่า คือลมนะครับตอนนี้เวลาจะเที่ยงแล้วแหละมาสายหน่อยนึง อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันครับ นกเราจะขันให้หรือเปล่าแค่นั้นละลม